สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีสเต็กซี่โครงหมูมาฝากกันนะคะ จะอบหรือจะย่างก็ได้ตามชอบเลยนะคะ ทำกันง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ อ้อ น้ำเกรวี่ป้าจะไม่ได้ทำเองนะ เพราะว่าคุณแม่ของลูกเขยเนี่ยทำมาให้เมื่อคราวก่อนนู่นนะคะ มันเหลือป้าก็เก็บแช่แข็งไว้ค่ะ วันนี้ไปเปิดเจอ เอ้ายังอยู่นี่นา ก็เลยจัดการเมนูนี้ซะเลยค่ะ สเต็กซี่โครงหมู เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ เรามาเริ่มจากหมักซี่โครงหมูกันก่อนเลยนะคะ ป้าใช้ซี่โครงหมูเนี่ยห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆประมาณนี้นะคะ เพื่อว่าสะดวกในการอบหรือว่าการย่างนะคะ แล้วก็เครื่องหมักของป้าก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ เบกกิ้งโซดานิดหน่อยนะคะ ถ้าหมักค้างคืนไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้ป้าจะหมักแค่ประมาณสักสองชั่วโมงเนาะ ก็จะใส่ไปนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสหรือชูรสจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ หมักง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือหมักกันค่ะ ผสมน้ำหมักกันก่อนเลยนะคะ ป้าจะใส่น้ำเปล่าลงไป รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ เบกกิ้งโซดานิดหน่อยค่ะ ชูรสนะคะ หรือจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ ผสมน้ำหมักของเราให้เข้ากันนะคะ ใครชอบให้มีความหวานนิดหน่อยจะใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ป้าจะไม่ได้ใส่เนาะ ทีนี้เราก็นำซี่โครงของเราลงไปคลุกเคล้าค่ะ ขยำขยำให้เข้าเนื้อนะคะ ใครต้องการให้สีสันสวยงามนะคะ เพิ่มซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยก็ได้นะ อันนี้ป้าจะไม่ใส่เนาะ ถ้าชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลไปค่ะ หมักนี่ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ ต้องการรสชาติไหนเนาะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะพักไว้แบบนี้ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาไว้ค้างคืนก็จะยิ่งเปื่อยนุ่มมากๆเลยละค่ะ เอาละค่ะ เราพักไว้ค่ะ ส่วนผักเคียงของป้านะคะ ป้าใช้เป็นมันฝรั่งนะคะ แครอทนิดหน่อยแล้วก็ถั่วแขกค่ะ ป้าจะนำมาต้มให้สุกก่อนนะคะ ซี่โครงของป้าก็หมักได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หรือใครจะเอาไปย่างก็ได้นะ ย่างเตาถ่านก็จะหอมมากๆเลยค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ เราก็จะนำไปอบกันค่ะ เราก็มาผัดผักเครื่องเคียงกันนะคะ นี่ป้าจะใช้เป็นเนยค่ะ แล้วก็จะโรยเกลือไปนิดหน่อยนะคะ เกลือที่ป้าใช้ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ซอเต้เกลือโซเดียมต่ำนะคะ ป้าจะใส่ผงออริกาโน่สักนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบนะ อันนี้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใครไม่ชอบเนยนะคะ ก็ลวกเอาก็ได้ค่ะ หรือว่าผัดกับน้ำมันก็ได้เช่นกัน หอมมากๆเลยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้มันที่ป้าต้มสุกแล้วนะคะ เอาไปคลุกเนยเบาๆค่ะ เดี๋ยวจะเละซะหมด กระดกกระทะไปเรื่อยๆนะคะ กระดกไม่เป็นก็ ใช้ ตะหลิวนี่แหละค่ะ ทีนี้ก็จะโรยเกลือไปนิดหน่อยเช่นกัน เพราะว่าป้าใช้เป็นเนยจืดเนาะ ถ้าเป็นเนยเค็มเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เกลือ อันนี้ป้าใช้เป็นเนยจืดค่ะ ออกเกรียมๆสักนิดนึงค่ะ ป้าจะใส่ออริกาโน่สักนิดหน่อยนะ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ใส่ก็ได้เช่นกัน นี่ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ป้าจะชอบทานมันฝรั่งมากเลยค่ะ ทำเยอะเลย ผักเคียงของเราพร้อมนะคะ นี่ค่ะ ว้าว ผ่านไป สิบห้า นาทีค่ะ อีกแป๊บนึงอีก ห้า นาที สเต็กซี่โครงหมูของป้าก็พร้อมทานค่ะ พร้อมผักเคียงหอมๆนะคะ และก็น้ำเกรวี่ค่ะ ที่คุณแม่ของลูกเขยทำมาให้นะ หรือจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วหรือซอสต่างๆก็ตามชอบได้เลยนะคะ แถมยังมีค่ะ ผักสลัดอีกชามใหญ่ค่ะ น้ำสลัดก็ตามชอบกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ เมนูนี้อร่อยจริงๆค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ